สวัสดีครับผมฟิวนะ อยู่กับผมเหมือนเดิมเลย กับเกม FIFA ONLINE4 โอ้ยช่วงนี้ไม่มีคลิปลง คิดไม่ออกด้วยว่าจะลงคลิปอะไรดี แล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นกิจกรรม Next Gen คือเจ้าตัวนี้กิจกรรมของช่วงเดือนเมษายน แล้วก็เหมือนเคยครับผมจะไม่เติมสักบาท แล้วผมดองเกมมาได้ประมาณ ดองเกมมาได้ 16 อันแล้วนะครับผมอยากรู้เหมือนกัน ถ้าผมมีอยู่แค่ 16 อันเนี่ย เล่นแบบไม่ได้เติมสักบาทเลยนะผมอยากรู้ว่าผมจะคุ้มหรือเปล่าแต่จริงๆไม่เติมมันได้อะไรมันก็คุ้มอยู่แล้วนะ ผมว่ามาเดี๋ยวลองเริ่มมาเลย เริ่มจากอะไรก่อนดี รูปแบบ 1 รูปแบบ 2 โอ้โห ผมขอเปิดไปทีละอันนะ ให้มันกินเวลาหน่อยในคลิปมันจะสั้น โบ๊ะ โอ้โห อย่างไก่อ่ะ ไปขออีกรอบนึง โบ๊ะ โอ้โห อะไรเนี่ย ผมว่าเราเปลี่ยนเป็นอันนี้หน่อยดิ เผื่อได้ของดี เนี่ย ขอ MC บวก5ได้ไหมดาว50เนี่ย โบ๊ะ โอ้ ยังเกลือ เฮ้ย ล็อกปะวะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ผมว่าไม่ใช่ละ โอ้เงิน100 ล้าน ก็ยังดีวะ แปลกๆ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย โอ้โห แปลกๆละ ใช้นี้ดีกว่า ไปสองอันสุดท้าย ขอหน่อยวะ
Nope.
โคตรไก่เลยอะ ที่แม่งเหมือนล็อกอะแบบว่าคนที่แบบไม่ได้เติมก็แบบได้การ์ดกากๆไปอะไรแบบเนี้ย เหมือนล็อกเลยอะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปรับของก่อน เนี่ย ดูดิ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ โอ้ มันจะคุ้มได้ไงวะเนี่ย เนี่ย มีเนี่ยเดียวเองที่ดี แล้วผมมีไอ้การ์ดนี่อยู่นะ ผมว่าผมจะเปิดร่วมไปเลยสองการ์ดนี้ ถ้าจำไม่ผิดไอ้การ์ดบวก5ผมนี่น่าจะได้มาจากการที่เล่นครบประมาณ 180 แมตช์ได้มั้งตอนนี้ผมจะเปิดร่วมด้วย แต่ผมจะเก็บไว้เปิดด้านหลัง เพราะว่าแม่งคือของดีที่สุดแล้วที่ผมมี ขอไล่จากการ์ดที่แม่งได้มาเมื่อกี้นี่ก่อน กดรวดแม่งเลย ไม่ไหว ดูดิ ผมแม่งแกล้งกันปะวะ วิ่งว่ะ คอมเมล อย่างไก่เลย ไว้แตก ขอแบบคุ้มๆอ่ะ ขอ R9MC บวก4ได้เปล่า ได้เปล่าน้อง ได้เปล่าน้องอุ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ บาซ่าด้วย เอนซูฟาติ 300 300เฮียอะไรตีบวกชั้นดีเลยเนี่ยมาเหลือ2ใบดีต้องเปิดที่หลังผมขอเปิด ไอ้นี่ก่อนนะ MC โหราคาโคตรตกเลยอะไม่เป็นไรถือว่าเป็นอะไรตีบวก มา ไม่หวังเยอะผมไม่หวังเยอะอยู่แล้วคริสเตียโนโรนัลโดมาคริสเตียโนโรนัลโดมา CR7 โอ้ไอ้เหี้ย มาหับ ไป ฟองสุดท้ายผม list ไว้เลยอยากได้มากด้วยซอน19 UCL บวก5ถ้าได้ถือว่าโคตรจำเลยผมว่าอย่าหวังเยอะเลยอย่าหวังเยอะเลยเจ็บว่ะ แต่ขอหน่อยแล้วกันขอหน่อยแล้วกันนะครับน้องนอนขอหน่อยแล้วกันนะครับ เมาหายเมาหาย เมาหายไอ ตัวอะไร โอ้ เฮ้ยมีดาวเหรอ มีดาวเฮ้ยเมสซี่ โอ้ ได้อยู่ 1,000 M ได้อยู่ ขายออกปะวะ จาก104ได้อยู่ได้อยู่แม่งเป็นการที่ไม่ได้ได้จากกิจกรรม Next Gen เลยนะเป็นการที่ได้จากกิจกรรมแบบต้องมาดองเล่นให้ครบกี่ตาไม่รู้อะถึงจะได้บวก5มาสุดยอดจริง สรุปรวมแล้วได้มาประมาณ ผมขอรวมแป๊บหนึ่งนะ ผมเอาจริงๆไม่ต้องรวมก็ได้เนี่ยเพราะว่าตัวที่ได้แบบดีๆไม่มี3ตัวเองเมสซี่ แอนซูฟาติแล้วก็บุฟฟอน แล้วแถมไอ้เมสซี่กับบุฟฟอนเนี่ยไม่ได้จากกิจกรรม Next Gen ด้วยกิจกรรม Next Gen เนี่ยไม่ได้นะตัวดีตัวเดียวเนี่ยแอนซูฟาติเนี่ยการ์ดบวก2หรือบวก4เนี่ยคือได้คิดไปก็ได้รวมประมาณ 1,500 หักภาษีก็น่าจะหลุดที่ประมาณ 1,100 1,200 เองเผื่อไม่ถึงด้วยผมว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าผมไม่ได้เติม ลีโอเนลเมสซี่อะครับน้องๆโอ้โหได้มาได้ไงวะ 1,000 กว่า M ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยไปละเมสซี่